ช่า เย่อาหารเสร็จแล้ว เย่คุณลุงเก่งจังเลยครับ ฉันจะกินดูก็ได้ บิง อาหารที่ผู้ชายทำมันดูดีขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว อ้ำ ค้างๆช้าหน่อย เป็นไงครับ ชอบไหม อร่อย อร่อย มากๆเลย ครับ เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่คังๆเคยกินมาเลย คังๆชอบก็ดีแล้วล่ะ มาเดี๋ยวลุงป้อน นอกคฤหาสน์ ถนนเก่าทางตะวันตก นี่เราเดินกันมากี่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ นายจะพาพวกเราไปไหนกันแน่ เข้าค่ายลับของฉัน ค่ายลับ อ่ะ นั่นไง นั่นไง เอ๊ะ นั่นไง ฐานลับส่วนตัวของนายบัญชาการกลุ่มอัศวิน ฉันอยากเห็นจริงๆ คุณชายเฉียว ถ้าฉันดูไม่ผิด ที่นี่มันตลาดไม่ใช่หรือไง ชู่ อย่าเรียกชื่อฉันในเมืองนี้สิ มีคนที่เดียวเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าฉันคือใคร นี่คือตลาดในเขตชานเมืองที่ฉันมาซื้อของเวลาที่ฉันอยากทำอาหารเอง ที่นี่น่ะ ฉันสามารถเป็นคนธรรมดาได้ สามารถต่อรองราคากับคนพวกนี้ได้เหมือนคนทั่วไปโดยไม่ต้องสนใจฐานะหรือสถานภาพใดๆ เดี๋ยวนะ นายต่อราคาของเป็นด้วย ใช่แล้ว การต่อราคานั้นถือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง มันสามารถระบายอารมณ์ทุกอย่างลงไปที่นั้นได้ เอาจริงสิ คุณลุงครับ คังๆอยากกินบรอกโคลี ได้สิ เดี๋ยวลุงซื้อให้นะ ขอโทษนะครับ บรอกโคลีขายยังไงครับ 5 หยวน 5 หยวน 5 หยวนเถอะ ไม่งั้น
ไม่ต่อแล้วนะ ไม่ได้แล้ว ต้นทุนก็6 หยวนแล้วพ่อหนุ่ม แต่ราคานี้มันแพงนะครับ เมื่อวานผมไปซื้อแค่5 หยวนเอง แต่จำไม่ได้เลยว่าต่อจากร้านไหน งั้นผมไปเดินต่อแล้วกัน ใช่ครับ งั้นพวกเราเดินหาร้านถูกๆกันดีกว่า ก็ได้5 หยวนก็ได้ พวกเธอจะซื้อเท่าไหร่ล่ะ อยากได้เท่าไหร่ครับ 3 อันครับ 3 อันครับผม โอเค ไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้ชายเมื่อคืนที่สวมสูทราคาแพง และคิดจะใช้เงิน 2,000 ล้านเพื่อซื้อเพื่อนเรา จะมาต่อราคาบรอกโคลีกับพ่อค้าในตลาดด้วยเงินแค่ไม่กี่หยวน ไม่รู้ว่าทำไมถึงอบอุ่นหัวใจเกิน แม้มีลูกที่น่ารักขนาดนี้ คงมีความสุขเลยสินะ เดี๋ยวนะ เขาไม่ใช่ คุณลุงนี่ตาถึงจังเลยนะครับ คังคังในตอนนี้ยอมรับว่าเฉียวชินเสียนเป็นพ่ออย่างนั้นเหรอ เฉียวชินเสียนก็ดีกับพวกเราจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าครอบครัวของเราจะต้องรับคังคังได้เหมือนกับเรางั้นเหรอ ผักที่ลูกอยากได้ฉันซื้อมาแล้ว ทีนี้เราก็มาซื้อของที่แม่อยากกินกัน หม่ามี้ชอบกินซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานกับมะเขือยาวครับ แล้วก็หม่ามี้ไม่ชอบอาหารเผ็ด อย่าทำเผ็ดเกินนะครับ งั้นเหรอ แม่ของเธอไม่ชอบกินอาหารเผ็ดงั้นเหรอ อุ๊ย ที่นี่คนเยอะจังเลยนะ พวกเราจะซื้ออะไรกันดี ดูเหมือนว่าพวกเราจะเหมาะสมกันเลยนะ ครับ เออ ฉันจำได้ว่าเธอไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกถ้างั้น วันนี้เรามาทำอาหารให้คังคังกินด้วยกันเถอะ ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ บายแล้วนะครับ บ๊ายบาย